สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม My Survivor ตอนนี้ผมก็เออเห็นไหนโง่หนึ่งนะ นี่ผมก็จะมาลองเล่นนะ ไม่รู้เล่นไง อันนี้คือด่านใช่ไหม อืม อันนี้แล้วกันนะ เฮ้ยได้ยินฉันไหม นี่แหละดูเหมือนว่าเธอจะถูกแยกไปที่ไหนสักแห่งนะ บางทีพื้นที่จุดนั้นก็ไม่ปลอดภัยเลยนะ จากนี้ให้เชื่อฉันและทำตามคำแนะนำของฉันเอาไว้ เออ เดี๋ยวฟัง เดี๋ยวฟัง เออ เนื้อดิบควรย่างก่อนควรมีแคมป์ไฟไว้นะ น้ำแบบมลพิษหากน้ำสะอาดดื่มดีกว่า แต่จะต้องมีเครื่องกรองน้ำซะก่อน เมื่อคุณเมื่ออุณหภูมิลดลงเธอควรอุ่นร่างกายเอาไว้จำเป็นต้องใช้ไฟจากแหล่งพวกนี้แหละ แน่นอนว่าเธอต้องมี ปวดขี้ ปวดขี้ <laughs> บ้างล่ะ ว่าฉันนั้นห้ามเข้าห้ามเอ้ย ห้ามขาดห้องน้ำโดยเด็ดขาด ฉันเชื่อว่าเธอจะทำได้ดี <laughs> สร้างห้องน้ำ การรักษามีสี่วิธี จงแน่ใจว่าเมื่อไหร่เราบาดเจ็บสามารถดูแลตัวเองได้ ตอนกลางคืนจะอันตรายมากบอกบอกไว้เลย ตรงนี้ใช้บอกโซนของเวลา เมื่อลูกศรถึงส่วนสีฟ้าจะเริ่มมืด แล้วเธออย่าลืมจุดไฟก่อนที่จะมืดล่ะ เอออะไรวะ เป็นเครื่องมือที่ประโยชน์สำหรับการซ่อมแซมสิ่งก่อสร้าง จงแนะนำจนแน่ใจว่าจะมีชีวิตอยู่จนกว่าเราจะไปช่วยเข้มแข็งไว้สู้ๆ ขอโชคดี เอ้า What the fuck บอกให้เชื่อฟังเสือกพัง ที่ไหนเนี่ย ให้ทำอะไร <laughs> ให้เขา ตัดไม้ เหมือนไม้ครับ ตัดไม้ ไม้ครับแล้วต้องมีการตัดไม้ นี่ได้มาแล้ว เหมือนไม้ครับเลย ตัดไม้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย เอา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 โทรศัพท์ เอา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  อืมเขาบอกว่า เออ อะไรนะ อะไรวะเนี่ย ปลูก อืม การหาแหล่งน้ำนี่เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากเลยนะครับ ผมจำเป็นต้องไปหาแหล่งน้ำก่อนนะ เขาบอกว่ากินน้ำสะอาดยายก็ เออ หาแหล่งน้ำกัน เหมือนเอาชีวิตรอดทั่วไปไง เฮ้ย กวาง ตี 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 โถ่ย อะไรวะเนี่ยหญ้าปลูกได้ไหมไม่ได้ ระหว่างทางตัดไม้ด้วยดีกว่า <laughs> ชี เฮ้ยไก่ อุ้ย ไก่จิก มีแมงมุมด้วย เฮ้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 ไอไก่โง่ สัว ไก่ตายไปแล้วโอ้ยได้ไข่ด้วย กินนะเออ <laughs> มีการปวดขี้ด้วยไม่อยากเชื่อว่าเกมนี้มันมีการปวดขี้ผมไม่เคยเล่นเกมอะไรที่มีขี้ อืมหาแหล่งน้ำได้ที่ไหนกันน้ำจ๋า มาดิแหล่งน้ำเอ้ยเจอแล้วว้าวโชคดีจริงๆเลยมีกวางด้วยถ้าผมตบกวางนี้มันจะขิดไหมวะ <laughs> อย่าเลยดีกว่า โอเคเราเจอแหล่งน้ำแล้วเออต่อไปแล้วก็น่าจะตัดไม้นะ ไม้ตัดไม้ <laughs> เอาตัดไม่ได้ด้วย โหโคตร hardcore เลยในนี้มีอะไรบ้าง อันนี้แหละ โต๊ะทำงาน เอามาไหมโต๊ะทำงานค้าไปดิ เอาเอา เอาค้ามาสองอันทำไมวะเนี่ย ปะโถเอ้ย <laughs> อ๋อครับของได้ โหเยอะแยะเลย อันหนึ่ง <laughs> เอ้ามืดแล้ว เอ้า จุดไฟจุดไฟ จุดไฟ ไฟไฟไฟ จุดไฟไม่ได้ <laughs> คาบหนามมา เอาไว้กันก่อน กันก่อน เอาไว้รอบตัวเลย โอเคคืนนี้เราก็รอดละ <laughs> โอ้ไม่นะ <laughs> อีน่ากลัวสุดๆเลยไปเลยทำไมมันมืดขนาดนี้เนี่ยฮะ ฉันรอดมาอีกวันหนึ่งแล้วดีใจจังเลย เมื่อเราได้ไม้มาแล้วเราก็มาคราฟกันเลยนะ เราจะมาคราฟอะไรดี นี่ขวานไม้ ที่ขุด เอาใบไม้มาใหม่ โอเคงั้นเราก็ไปขุด เหมือนจะมันต้องมาขุดฐานนะเพื่อจะได้ไฟ คืนแรกนี่ <laughs> มืดตื้อๆเลยนะ มืดมาก อีเรียบร้อย ทานทานทาน แล้วเราจะตัดไม้ไปด้วยนะ เพื่อเอาชีวิตรอดอ่า เราไปฆ่าไก่ตัวนั้นดีกว่านะ <laughs> ไอไก่ตัวนั้นมันต้องตาย มันต้องเป็นอาหารมื้อนี้ของข้า เมื่อเรามีของป้องกันตัวแล้ว เราก็สร้างดาบไปด้วยไก่ตัวนี้มันต้องตาย อุ้ยอุ้ยไก่จิกอุ้ยไม่ตีไก่ไม่โดน อืม ตีไก่แล้วได้ไข่มันคืออะไร <laughs> มันต้องได้เนื้อไก่สิ <coughs> ทำไมเฮ้ย ไอ้ต้นนี้ผมจำได้นะ มันเป็นต้นแอปเปิลมั้ง ใช้ขวานตัด ติ๊ดตึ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 ๊ด นี่ไงได้ผลไม้มาด้วย ผลไม้ เราสามารถเอามากินได้นะ เอาอันนี้กัน อุ้ยกินไปก่อน ท้องร้องโอเค เวลาเรากินเนี่ยขี้เราจะเพิ่มด้วยนะครับเฮ้ยไก่ มาแถวนี้ทำไมมาก็ตายสิครับ หาอะไรกินเพิ่มดีกว่า เฮ้ยเหมือนจะใกล้มืดแล้ว ผมว่า เราอย่าช้าเลย คราฟของเลยว่ะ คราฟกองไฟ กองไฟวางไว้ตรงกลาง ไม่วางตรงนี้ว่ะ โอเค แล้ว <laughs> วางไว้ตรงนี้เนี่ย เป็นท็อตนะ โอเค โว้อ่ะตัวเย็นอะไรเนี่ย ซอมบี้ <laughs> ซอมบี้โง่ <laughs> โง่ ซอมบี้ที่ผมคือโง่ที่สุดในโลกเลย สร้างนี้ด้วยดีกว่า เอาไว้กัน เผื่อมีไอ้ซอมบี้โง่ที่ไหน ดูดูโง่มากคนยืนอยู่ตรงเนี้ยไปตบตรงนั้นเพื่ออะไรครับ ฮะ โง่ โง่ ที่เหมือนว่าเราต้อง ทำน้ำด้วยลืมไปเลย ทำน้ำไง เหมือนเราต้องใช้ไม้สี่ถ่านสี่เหล็กสี่ เอาไว้ค่อยตอนเช้าเลยกัน ที่เหลือตัดไม้เลย เรายืนอยู่กองไฟก็ไม่เป็นไร ผมผมรู้แล้วผมขาดอะไรไป เดี๋ยวก่อน อืมผมรู้แล้วผมขาดอะไรไปขาดห้องขี้ครับ อุ้ยไอ้นี่มันก็มาบ่อยเกิน ผมขาดห้องขี้หรือวางห้องขี้ก่อน <laughs> ไก่ก็มา ขี้ โอ้โอ้มีขี้มาด้วย กินขี้ได้ไหม เอาขี้ไปตี <laughs> อืม ต้องใช้อะไรตะขุดไหมเนี่ย เหมือนเราต้องว่าเราต้องการเออเหล็กนะ อันนี้เหล็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <coughs> เหมือนจะใช่แล้วแหละตัดไปก่อน อันนี้อะไร เปลี่ยนมุมมองได้ด้วย ว้าว เหมือนที่ขุดเราใกล้จะพังแล้วนะโอ้ยหิวข้าว กินเนื้อซอมบี้ได้ไหมเนี่ยฮะ หิวข้าวหิวอะไรนักหนาเกมเนี่ยฮะ เฮ้ยน้ำเรา เฮ้ยผมมีไข่อยู่ กินกินกิน ขาดน้ำขาดน้ำ น้ำน้ำ อยู่ไหน ฮะ โอ้ยหิวนะจะตายแล้ว อืม เราได้เหล็กมายัง มันจะยังมั้ง โอ้ที่ขุดจะพังโอ้ อ๋อจะตาย ตายได้เลย ไม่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  <laughs> โอ้ยจะตาย <laughs> ขี้ก่อนตายแล้วกันนะ <laughs> โอ้ขี้ไปตีเลยละ <laughs> อ้า เอาขี้ไปตีเล่น <laughs> สามวันตาย มันอะไรกันเนี่ย โอเคครับก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปผมด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายชอบกันเยอะๆนะ